สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะยูก็จะมาพาทุกคนนะคะทำข้าวผัดแหนมนะคะ นี่ยูมีแหนมแล้วก็ขยี้ขยี้ให้มันเป็นป่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้าวสวยนะคะ เป็นข้าวสวยที่แช่แข็งนะคะ คือไม่ใช่แช่แข็งจนแข็งเกินนะคะ แต่ว่าเอาให้มันแบบว่ามีเขาเรียกอะไรให้มันเป็นเม็ดไข่เม็ดมันน่ะนะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ เป็น หอมนะคะ ต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มด้วยเป็นไข่ วันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ไข่2หรือลูกหนึ่งดีนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะยูก็ขั้นตอนแรกนะคะยูก็จะมาผสมข้าวก่อนนะคะ เราจะมาปรุงข้าวกันก่อนนะคะ สูตรนี้นะคะ ปรุงข้าวด้วย น้ำตาลทรายค่ะ เอาแค่น้ำตาลทรายแค่นิดหน่อยพอนะคะ แค่มีรสหวานนะคะ จากนั้นก็จะเป็นซอสนะคะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะเป็นซอสแม็กกี้นะคะ ใส่แค่นิดเดียวพอนะคะ จากนั้นนะคะยูก็จะทำการ ผสมนะคะ ผสมข้าวให้เข้ากับซอสนะคะ อันนี้นี่คือพอเราไปผัดแล้วนี่เราไม่ต้องปรุงแล้วนะคะ เอาแบบรสชาติแบบนี้เลยนะคะ นี่ข้าวเขาก็จะเป็นแข็งๆนิดนึงนะคะเวลาเราไปผัดเนี่ยมันก็จะได้ไม่เละนะคะ วันนี้ยูจะไม่ใช้กระเทียมนะคะ ผัดแบบนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆที่เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะคะ เมื่อเราคลุก ข้าวกับซอสนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกก็จะตั้งกระทะนะคะ นี่เราก็ตั้งกระทะนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเปิดไปที่ไฟ แค่ระดับ 5 พอนะคะ ถ้าเป็นเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็จากนั้นยูก็จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะสำหรับทำกับข้าวนะคะสำหรับทำอาหาร ใส่ไปแค่นิดเดียวนะคะ แค่นิดเดียวพอ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ยูจะไม่ใช้เป็นกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนนะคะ ค่ะพอน้ำมันร้อนแล้วนะคะยูก็จะใส่แหนมนะคะ แล้วก็นี่เป็น พริกนะคะพริกซอยนะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบรสชาติเผ็ดนะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดให้เด็กๆทานที่ยังทานเผ็ดไม่ได้ก็ยกเลิกเลยนะคะ เอาออกไปเลยนะคะ ยูก็จะผัดแหนมนะคะทีนี้ ถ้าใครจะเพิ่มเป็นหอมหัวใหญ่ก็ได้นะคะ หอมหัวใหญ่ใส่ไปก็อร่อยดีค่ะ ยุจะผัดแหนมให้หอมเลยนะคะ ยุจะเร่งไฟนิดนึงนะคะ ก็จะบี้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 ให้แหนมเขาแตกตัวนะคะ ให้เขาแยกออกจากกันเนาะ ให้เขามีแบบว่ากลิ่นหอมแล้วให้มันแบบเกรียมๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้แหนมก็เริ่มหอมแล้วนะคะพี่น้อง หอมมาก อันนี้เป็นแหนมที่พี่คนไทยนะคะเขาทำขายที่สวีเดนเนาะ คนไทยขายกันเองนะคะ พี่เขาทำอร่อยมาก เวลายุซื้อมาเนี่ยก็จะซื้อมาหลายๆอันเนาะ กินได้หลายเดือนเลยอะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินเนี่ย เราก็เอามา ละลายใน ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เอามาประกอบอาหารได้นะคะ สูตรนี้นี่อร่อยเลยแหละ ชอบ ค่ะ ตอนนี้แหนมก็สุกแล้วก็หอมดีแล้วนะคะ จากนั้นยูก็จะใส่เป็นข้าวสวยที่เราคลุกซอสไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดเลยนะคะ โอเค วิธีการผัดของยูก็จะเร่งไฟนะคะ เร่งไฟให้มันแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็บี้ข้าวนะคะ ให้เข้ากับแหนมนะคะ น่าทานมากพี่น้องหอมเลยแหละ สูตรนี้นะคะ ถ้าใครจะเพิ่มผักเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ยูก็จะผัดแบบนี้ ยูจะเพิ่มเกลือป่นนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความเค็ม นิดเดียวพอนะคะ ก็กระจายกระจายนะคะ ข้าว น่าทานมาก น่าทานมากเลย หอมไปทั่วบ้านแล้วค่ะตอนนี้นะคะ อันนี้เราทำกินเองนะ เราก็ใส่แหนมเยอะหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวยูก็จะเพิ่มเป็น ไข่ไก่นะคะ วันนี้ยูจะใช้ไข่ไก่ประมาณแค่ฟองเดียวพอเนาะ เอาแค่ฟองเดียวพอ นี่ แล้วก็ตีนะคะ ตีไข่ไก่ รอให้ไข่ไก่เนี่ยเขาสุกนะคะ อันนี้แหนมก็ หอมมาก ข้าวกับแหนมหอมมากพี่น้องดู ถ้าเกิดเดี๋ยวไข่เขาสุกนะคะยูก็จะค่อยๆแยกนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ เมนูนี้นะคะสามารถทำเป็นเมนูขายก็ได้นะคะ ทำขายทำกินได้เลยแบบนี้อันนี้ไข่เขาก็เริ่มเกาะตัวกันแล้วนะคะยูก็จะค่อยๆสับนะคะ ใช้ทัพพีสับนะคะ ให้เขากระจายตัวกันแบบนี้นะคะถ้าใครจะใส่2ฟองก็ได้นะคะสูตรนี้ ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆกะปริมาณกันเองนะคะ ได้แล้วนะคะ ไข่ก็สุกแล้วนะคะยูก็จะผสมข้าวกับไข่นะคะ ให้มันมีกลิ่นไม่ไหม้นิดนึงจะอร่อยมาก ไข่เขาก็จะไม่กลืนเข้าไปกับในเนื้อข้าวนะคะมันก็จะยังเป็นชิ้นๆอยู่นะคะ มันก็จะเด้งๆอย่างนี้เลย จากนั้นนะคะเดี๋ยวยุก็จะเพิ่มเป็นพริกไทยนะคะ เป็นพริกไทยดำนะใครจะใช้เป็นพริกไทยขาวก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเด็กๆไม่กินพริกไทยแล้วก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้องใส่นี่ได้แล้ว น่าทานมากพี่น้อง ดูดิ แบบเนี่ยน่าอร่อยมากๆเลยสีสวยมากเลยเนี่ย จากนั้นนะคะเดี๋ยวยูก็จะเพิ่มเป็น ต้นหอม ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะต้นหอมผักชีก็ใส่ได้เหมือนกันถ้าใครชอบนะคะ นี่เราจะใส่ต้นหอมลงไป แล้ว เดี๋ยวยูก็จะปิดไฟนะคะ ก็จะปิดแก๊สเลยเนาะ เอาแค่นี้พอ นี่ค่ะได้แล้วข้าวผัดแหนม สไตล์ของยุนะคะ ง่ายๆข้าวไม่เละนะคะ ผัดแล้วข้าวมันไม่เละ ร่วนนะคะถ้าเราเอาข้าวไปแช่ในตู้เย็นช่องฟิตอะสักประมาณ 10-15 นาทีนะคะ มันก็จะน่ากินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะอร่อยมากน่าอร่อยมากเห็นไหม นี่ก็ยูก็จะเอาผักนะคะ มาจัดแต่งจานนะคะแล้วก็ใส่ข้าวผัดแหนมลงไปนะคะนี่น่าทานมากพี่น้อง แล้วก็จัดเสิร์ฟแบบนี้นะคะ นี่ก็แล้วแต่สไตล์เพื่อนๆเลยนะ คือโอ้ยหอมมากพี่น้องหอมหอมหอม น่ากินจริงๆ ผักเคียงก็จะเป็นต้นหอมผักชีหรือว่าเป็นแตงกวาก็ได้นะคะ เอาแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยแล้วกัน นี่น่าทานมากๆพี่น้องดู ว้าว ข้าวผัดแหนมนะคะเดี๋ยวยุก็จะหาอะไรแซมอีกนิดหนึ่งนะคะเป็นแตงกวาก็ได้นะคะแล้วก็เป็นต้นหอมผักชีก็ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ ยังไงฝากเมนูนี้นะคะ ให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ช่อง Yula Sweden ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ